อ่าครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับหลังจากที่ผมไปส่งนะครับที่ ชุดเมืองจันทร์มานะครับแต่ว่า power มีปัญหานิดหน่อยนะครับอ่าอะไรมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ ไปแล้วไม่ได้เอาตัวสำรองไปนะเราก็เลยต้องมาหาช่างแถวๆนี้นะครับอันนี้คือ อาจารย์อีทนะครับตำบลแสลงนะครับอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับนี่ครับอาจารย์อีทซาวนะครับอยู่เบอร์โทรด้านบนนะฮะอันนี้ครับตัวจริงเสียงจริงนะอาจารย์ก็รับซ่อมนะครับรับงานอยู่นะครับอยู่ตำบลแสลงนะอยู่แถวแถวสี่แยกไฟแดงแสลงนะครับผมก็ search หาอาจารย์อีทจันทบุรีนะก็ search คำว่าอาอาจารย์อีทเลยนะครับอาจารย์อีทนะครับขายปุ๋ยนะครับขายปุ๋ยสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับผมก็อาจารย์อีทเนี่ยดูแลผมดีมากเลยนะครับก็ถึงจะไม่เคยรู้จักกันนะแต่ผมก็มารบกวนอาจารย์นิดหน่อยนะให้อาจารย์เปลี่ยนอะไรให้นิดหน่อยนะครับก็ จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์เก่งมากนะครับอาจารย์รับประกอบด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยู่ใกล้ๆเมืองจันทร์นะครับไม่มีที่ประกอบ power ไม่มีที่เช็ค power นะครับมาหาอาจารย์ได้เลยอาจารย์ชอบมากนะครับอาจารย์บอกว่า สุดยอดมากนะครับพอรู้จักกันบอกว่าจุ๊บอินเตอร์ก็โอ้โหรู้จักกันไปในนาม สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็อาจารย์ประกอบเครื่องเองด้วยแล้วก็ลูกค้าผมนะอยู่ใกล้ๆนะเมืองจันทร์ไม่มีเวลาจะส่งเครื่องมาซ่อมนะสามารถเข้ามาหาอาจารย์ได้นะเดี๋ยวเรื่องอะไรเรื่องอะไรโทรคุยกับผมเดี๋ยวผมจัดการให้เรื่องอะไรเนาะแต่เรื่องค่าลงค่าแรงเนี่ยผมจัดการให้หมดนะครับสำหรับใครที่ใช้เครื่องผมหรือใครไม่ได้ใช้เครื่องผมนะอันเนี้ยเป็นสตอมพันหกมันมีปัญหานิดหนึ่งนะเป็นแค่นิดเดียวนะครับแต่ว่าเราไม่จบกับลูกค้าเราต้องเอาให้จบนะก็เนี่ยครับอาจารย์ก็ขายปุ๋ยด้วยเป็นปุ๋ยตาเม็ดธิดาตาเกษตรนะครับก็เป็นอาจารย์อีทขายปุ๋ยนะครับขายปุ๋ยด้วยนะครับซ่อมเครื่องด้วยรับงานด้วยนะครับผมก็นี่ครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้านะครับเก้าอ่า ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับสอง สาม หนึ่งหรือใคร ไม่รู้ว่าเข้าตรงไหนนะครับเปิด จี พี เอส ไม่เจอโทรมาหาผมก็ได้นะครับผมจะแนะนำให้นะอาจารย์เป็นดูแลกันดีนะครับดูแลเองเป็นอย่างดีนะครับผมก็ขอบพระคุณด้วยได้เจออ่า ช่างต่างถิ่นนะครับที่มีฝีมือนะครับก็อยากจะแนะนำให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่อยู่ใกล้ๆเมืองจันทร์นะครับโซนระยองนะอาจารย์อีทซาวนะครับโทรไปได้เลยนะครับไปติดต่อได้เลยอยากประกอบ power อยากซ่อม power อยากเช็ค power ไปหาอาจารย์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น power รุ่นไหนนะก็ขอให้อาจารย์งานเยอะอาจารย์บอกงานก็เยอะอยู่แล้วแต่ว่าอาจารย์บอกอาจารย์ชอบอาจารย์มักในในเครื่องเสียงนะครับก็สนใจนะครับนี่อาจารย์เป็นกันเองบริการดีมากนะครับจุ๊บอินเตอร์ก็ประทับใจเลยแล้วก็คิดราคาไม่แพงด้วยนะครับที่สำคัญนะก็ประมาณนี้เลยก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็ช่วยกันโปรโมทอาจารย์อีซาวนะครับจังหวัดจันทบุรีนะตำบลแสลงนะครับสี่แยกแสลงเลยนะครับพิมพ์ จี พี เอส ไปได้เลยนะครับ อาจารย์อีซาวนะครับขายปุ๋ยนะครับวันนี้เราเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ